สวัสดีครับ ท่องเที่ยวบันเทิงกับ Jord Seaman โอ้เช้านี้อากาศดีมากครับทุกคน เราพ่อแม่ลูก3คนออกมาเดินเล่นและหาอาหารเช้ากินง่ายๆ เมื่ออิ่มแล้วเราก็เดินเล่น ตรงนี้เป็นริมอ่าวเล็กๆนะครับของเมืองควีนทาวน์มีแต่นักท่องเที่ยวที่ออกมาทานอาหารและเดินเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยเต็มไปหมดสนุกดีนะครับ อ่ะเห็นเรือเช่าตกปลาแล้วอดคิดถึงเรือตัวเองไม่ได้ กลับไป <laughs> เจอกันเจอกัน แทบจะลูบหลังได้อะ อ๋อวันนี้เรามีทริปท่องเที่ยวที่ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับทุกคนไปเที่ยวอ่าวมินฟอร์ดซาวโอ้เรียกยากจังเลย มินฟอร์ดซาวเป็นอ่าวที่สวยงามนะครับสองข้างทางที่ล่องเรือสวยมากๆผมดูจากโบรชัวร์ <laughs> เอาละครับการเดินทางเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์ซึ่งระยะทางก็อยู่เกือบ200 กิโลเมตร นอกจากเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ยังมีเครื่องบินเล็กนะครับนั่งได้ 6-8 คนประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีรถบัสสำหรับทัวร์กรุ๊ปใหญ่คงออกเช้าแล้วก็ลงเรือล่องเรือรอบบ่ายนะครับ โอเคการเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์นี่ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดของการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ลูกชายผมก็เมียผมบอกตามตรงเลยนั่งนิ่งเงียบเลยเขาไม่เคยขึ้นครั้งแรกเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ว่า จะบินนิ่มนะครับเวลาบินไต่ความสูงขึ้นยอดเขาเนี่ยจะโดนลมนะครับแล้วก็โยกไปส่ายมานะมีโยกขึ้นลงด้วยเสียวเหมือนกันครับ แต่ผมนี่ชินนะเมื่อก่อนผมถ่ายหนังกำกับหนังก็คือว่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่เมืองไทยได้ขึ้นบ่อยถ่ายหนังรถยนต์นะครับเวลารถวิ่งใช้ฮอบินตาม สมัยโน้นไม่มีโดรนนะครับเดี๋ยวนี้ใช้โดรนหมดแล้วอ่ะเรามาว่าสองข้างทางนะครับสองข้างทางเมื่อบินไต่ขึ้นสูงไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็ผมดูที่หน้าปัดเมื่อกี้ก็ 1,600 เมตรนะครับสูงมากนะอากาศก็เย็นอ่ะแล้วก็มีหิมะปกคลุมทั้งปีอ่ะพวกนี้นะครับเพียงแต่ช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับอากาศดีมาก เมื่อวานผมเห็นฝนยังตกอยู่เลยผมโชคดีมากยองคิวมาเที่ยววันนี้ได้นั่งฮอนึกว่านั่งเครื่องบินเล็กซะแล้วเพราะว่าเครื่องบินเล็กนี่เขาบินต่ำไปอีกแนวหนึ่งนะครับอันนี้เขาบินตรงขึ้นบนเลยเพราะว่าเราต้องบินขึ้นสูงเพื่อไต่ยอดเขาความเร็วของฮอก็อยู่ที่ผมดูเกเมื่อกี้นะ อยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงตอนเมื่อกี้เริ่มไต่ขึ้นมาเนี่ยจาก 1,000 เมตร 1,200 นะขึ้นเป็น 1,300 1,400 แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับไต่ไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเกตแล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆบินเนี่ยความเร็วขนาดนี้แต่ต้องข้ามภูเขาไปเรื่อยๆภูเขายิ่งสูงมันก็ยิ่งแบบต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และต้องบินเป็นเส้นทางตรงนะครับ ที่สำคัญคือเขาอยากให้นักท่องเที่ยวได้แวะจอดลงถ่ายรูป ชมยืดเส้นยืดสายกันบ้างนะครับ ให้คลายเครียดเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาละครับ ลงมาแล้วจอดดูกันหน่อย ทุกคนตามมา <laughs>
นี่ครับอุ้ย
สุดยอดเลยอ่ะโชคดีมากเลย
ลูกเมียผม เวลาลงจากฮอรู้สึกตื่นเต้นดีใจดีใจเพราะลงจากฮอหรือได้เหยียบหิมะกันแน่
ปากปล่องภูเขาไฟครับ นี่เราประทับรอยเท้าคนแรกนะฮะไม่ใช่นีล อาร์มสตรองนะ Jord Seaman Jord Seaman ประทับรอยเท้าที่ปากปล่องภูเขาไฟนี่ครับปากปล่องครับ หิมะเต็มเลย สวยงามมาก โอเค รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก
โดนจนได้ โดนผมสั่งให้ช่วยถ่ายรูป นี่แหละมากับใครไม่รู้ นอกจากขับเครื่องบินเก่งแล้วต้องเป็นตากล้องให้ครอบครัวผมด้วย โดน <laughs> การนั่งเฮลิคอปเตอร์ท่องเที่ยวก็ <laughs> ตื่นเต้นและสนุกไปอีกแบบนะครับทุกคน
การท่องเที่ยว ที่ตื่นเต้นอีกแบบนะครับ ตอนนี้เราอยู่สูง ไม่ต่ำกว่า 1,800 เมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ that's much better.
อ่ะ yeah I think so.
นะครับ เราอยู่ไม่ต่ำกว่า 1,800 เมตรจากน้ำทะเลนะครับ
แม่หยิบหิมะได้ไหนแม่หยิบหิมะ
หรือสูงสุดก็น่าจะ 2,000 เมตรขึ้นไปนะครับ รอบๆตัวเนี่ย เราจะเป็นภูเขาหิมะ
ไม่ได้ลำหนัก
วันนี้อากาศดีมาก เราน่าจะอยู่ ที่ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ข้างล่างนั้นนะครับ หมดเวลาแล้วครับเขาให้เราแค่ 10 นาที 10 นาทีในการที่เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นต่อ
ผมถามกัปตันว่าทำไมไม่ดับเครื่อง
นะครับ จะไปที่อื่นต่อ
คำตอบว่า เฮลิคอปเตอร์นี่ห้ามดับเครื่องนะครับ เพราะสกีที่แตะอยู่ที่ผิวหิมะเนี่ย แตะเบาๆเพื่อให้พยุงเครื่องอยู่ตลอดเวลา หิมะนิ่มอาจจะทำให้เครื่องไหลตกเขาได้นะครับ
เตรียมเดินทางต่อครับ เตรียมเดินทางต่อ กัปตันน่ารักมากดูแลนักท่องเที่ยวดีมากบริการดีเยี่ยม ชื่ออะไรไม่รู้เลยเราค่อยถามชื่อข้างล่างแล้วกัน เราจะเดินทางต่อครับ ได้
เดินทางต่อ <laughs> ผมทิ้งแต่รอยเท้าไว้ไม่อยากจะบอกว่าทำเครื่องหมายที่ปากปล่องภูเขาไฟไว้เรียบร้อยทำไงได้ครับอากาศมันเย็นและดันกินน้ำมาเยอะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนได้รีแลกซ์ตอนนี้ก็เตรียมเดินทางต่อสถานีต่อไปคือมิลฟอร์ดซาวนะครับไปล่องเรือกันตามมาครับทุกๆคน
เดินทางต่อครับ
จะสังเกตได้ว่าทุกๆคนที่ได้ลงไปยืดเส้นยืดสายถ่ายรูปขึ้นมานั่งบนเครื่องและยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนคงจะคลายเครียดได้เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหม
I'm willing to trade my soul for a bit of your charm. There's no way I fade into oblivion, 'cause I'll keep shining over you all. And if your wings entwining, you better face the fall, keep trying again. Oh yeah, keep trying again. There's mud on the floor, desperate people trying to get through the door, although the room's already crowded. But I'll keep shining over you all, and if your wings entwining, you better face the fall, keep trying again. Oh yeah, keep trying again.
จากจุดพักที่เราเดินทางมาเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็มองเห็นอ่าวมิลฟอร์ดแล้วกัปตันก็เตรียมตัวเอาเครื่องลงจอดที่สนามบินนะครับ
Okay is I don't know. Keep trying again.
I'll keep shining over you all with your wings entwining. You better face the fall. Zero. Everybody's trying to be heroes when all they have to say to be okay is I don't know. Are you okay? I'm not that sure.
Now standing here. What we're going to do is we're going to walk along here.
ดูนะครับ
Gives you spectacular views looking down Milford, down the sound, give you guys a bit of
กัปตัน นอกจากขับเฮลิคอปเตอร์เก่งแล้ว สามารถ เป็นไกด์ทัวร์แนะนำได้ ทุกอย่างครับ
information, and then we'll carry on through this beautiful forest walk to the boat terminal. Put you guys on your boat, and you guys are off. Sweet.
Perfect.
Any questions?
Yeah.
You guys all good? Follow me.
จากสนามบินไปที่ท่าลงเรือห่างประมาณ 300 เมตร ก็เดินสบายๆ อากาศเย็นดีครับ
ทริปเดินป่าอีกทริปหนึ่งครับ ขึ้นฮอแล้วตอนนี้มา เดินป่าเล็กๆ แต่ว่าเป็นป่าใหญ่ สั้นๆ
Mount Venus at the moment. We need a bit more snow to build up to cover the crevasses, the big cracks. You can fall down those. Yeah. And normally the temperature is a lot lower, but yeah, it's just been nice and warm and
Yeah.
yeah, the weather's changed. But yeah, you guys got.
Today.
Oh, okay. Oh, perfect. Yeah, much better. No clouds, no wind. No.
Yeah, I have only 4 days here. 4 days here.
In New Zealand or in Queenstown?
In Queenstown.
Oh, okay. Oh, that's a good one.
How long you have been flying?
About 7 years. Same thing, it's a valley that has been carved out by ice, like a glacier. So about 20,000 years, well, over the last
จุดชมวิวที่สวยอีกมุมหนึ่งนะครับตระการ
million this valley has been carved out
ตามากมุมนี้เวลาถ่ายเห็นตอนเช้าๆหรือตอนฤดูหนาวน่าจะสวยนะครับ
glacier. You got spectacular Mitre Peak
ตอนนี้ก็ยังมี หิมะอยู่ที่ยอดเขาอยู่
in the distance there. If
เป็น มุมที่ใกล้กับท่าเรือ
you guys yep,
มาแม่ลองทายมา
มากนะครับ
there, actually, if you come over a little bit just so your faces are in the sun.
ดูฮะ <laughs> กัปตันของผมเป็นไง จะถ่ายรูป ยังบอกเลยว่า
Sorry, guys, I'll just grab a photo for these guys and I'll grab one for you.
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย แสงมาทางนี้ทาง นี้รู้เนี่ยเห็นไหมเห็น
Keep going, and then if you want to turn a little bit so your face is in the sun.
ไหม <laughs> เจ๋งไหมล่ะ
Yep, perfect.
โอ้นอกจากขับฮอแล้วบอกว่าเป็นช่างภาพได้ด้วยสุดยอดจริงๆครับ
All right, 3, 2, 1.
<laughs>
Nice. One more. 3, 2, 1. Any questions? No.
The boat ride's about an hour and a half.
ส่วนตรงนี้ก็เหมือนคลับเฮาส์นะครับ ไว้พบปะนัดเจอกันหรือไม่ก็นั่งกินอาหารเข้าห้องน้ำมีของ souvenir ขาย สามารถเดินเล่นเดินชมก่อนลงเรือก็ได้นะครับ อ๋อเขาไม่ได้ไปด้วย <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ แล้วเดี๋ยว <laughs> แล้วก็โน่นท่าเรืออยู่โน่นเดี๋ยว เที่ยวกันให้สนุกเดี๋ยวเรามาเจอแล้วกลับพร้อมกันนะครับ เขาว่าอย่างนั้นผมแปลมั่วแปลมั่ว <laughs> ตัดมาที่ตอนขึ้นเรือเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ชุลมุนนิดหน่อยไม่ได้ถ่าย เรือนี้เป็นเรือ2ชั้นและเรือ3ชั้น ถ้า2ชั้นก็ข้างบนมีเปิดประทุนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นลานดูวิวอะไม่ใช่ประทุน เป็นลานข้างบนน่ะสามารถเดินเหินขึ้นมาเป็นดาดฟ้าเรือเรียกว่าดาดฟ้าเรือจอร์จเอ้ยมึงมีแต่เรือเล็ก <laughs> เจอเรือใหญ่เข้าไปเอาเราสามพ่อแม่ลูกก็ไม่มีอะไรทำก็ถ่ายรูป อันนี้เป็นน้ำเค็มนะครับ เป็นน้ำทะเลแต่น้ำคงเย็นนะครับ เป็นอ่าวแคบๆเข้ามาลึกความพอสมควรบางส่วนก็ว้าวแคบบางส่วนก็กว้างนะครับ แล้วก็น้ำเรียบเย็น Milford Sound เป็น location ที่สวยงามนะครับ กองถ่ายทำหนังเรื่องใหญ่ๆก็มาจับจองถ่ายกันอยู่บ่อยๆผมจำได้ว่า Lord of the Ring ก็บางส่วนก็ถ่ายทำที่นี่เหมือนกันนะครับ
คนเกษียณ
นี่อย่างน้ำตกนี่คือน้ำตกนี่หิมะละลายนะครับ แล้วก็ตกธรรมชาติเนี่ยหน้าร้อนจะสวยมากนะครับ ต้นไม้เริ่มเขียวขจี แต่บนยอดภูเขายังมีหิมะประปรายนะครับ ครอบครัว Jord Seaman เรามีอยู่ 4 คนพ่อแม่ลูกมีลูก 2 คนชายทั้งคู่ 1 คนต้องเสียสละเพื่ออยู่บ้าน เกิดฉุกเฉินยังไงเขาได้รับมรดกพินัยกรรมทั้งหมดมอบไว้เรียบร้อย โอเคนะครับ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> ก็ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วถือว่าพักผ่อนไปในตัวนะครับ ถือคติให้ได้นะครับ เวลาเรายังแข็งแรงถ้ามีโอกาสเที่ยวให้เที่ยวเถอะเงินเก็บไปก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปชั่วกาลนาน หาเงินมาเพื่อเที่ยว อย่าหาเงินมาเพื่อให้หมอรักษาและสั่งข้าวให้กินบนเตียงนะครับทุกคน <laughs> มากน้ำตกที่ตกจาก ผมตั้งแต่ ผมมาสู่อ่าว เมลฟอร์ด ซาว ลงสู่ทะเล โอ้น้ำตกนี่ครับดูนะครับตกจากที่สูงแล้วลงมาแบบเหมือนลงทะเลเลยนะครับแล้วผมอ่ะ <coughs> ความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าตรงนี้ที่เป็นน้ำตกมาเจอกันอย่างเงี้ย <laughs> เป็นแหล่งชุมนุมของปลานะครับใจหนึ่งก็บอกจินตนาการทันทีคนเราเนี่ยถ้าเคยตกปลาเห็นน้ำไม่ได้จินตนาการลงใต้น้ำมากกว่า <laughs> ลืมดูความสวยไปชั่วขณะบางทีก็ดูว่าปลาขึ้นฮุบหรือเปล่า <laughs> นี่ไม่ใช่ทะเลสาบนะครับเป็นทะเลจริงๆแต่ว่าเป็นอ่าวแคบๆเข้ามาบางส่วนก็กว้างบางส่วนก็แคบนะครับแล้วก็ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะออกไปจนถึงปากอ่าวแล้วก็วนกลับเท่านี้ครับให้ดูวิวทิวทัศน์ นะครับ แล้วก็สองข้างทางเขาบอกวันนี้ตอนเช้าอาจจะยังไม่เจอนะครับมีสิงโตทะเลหรือแมวน้ำขึ้นมานอนอาบแดดนะครับหวังว่าจะได้เจอนะ การนั่งเรือแคตามารันนะครับ เที่ยวชมวิว เรือนักท่องเที่ยววิ่งกันเป็นระเบียบนะครับมีหลายๆลำมาถึงปากอ่าวแล้วก็วนกลับนะครับหลายๆลำมาก่อนหน้าเราและตามหลังเรามาอีกหลายลำนะครับ การล่องเรือก็จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ โดยที่ทางกลับนี่จะตัดตรงมากกว่าเดิมนะครับไม่อ้อมแบบขามาเหมือนกับที่เราแวะลงไปถ่ายรูปขากลับนี่หมายถึงว่าจะบินตรงเลยแล้วก็บินสูงกว่าเดิมด้วยกัปตันก็พูดอย่างนั้น ลุ้นลุ้นลุ้น 3 คนพ่อแม่ลูก หลังจากไปล่องเรือก็นั่งฮอกลับ ที่พัก ของเราลำไหนอ่ะ ลำนี้ โอเค เชีย ขึ้นเหมือนเดิม
Pop one of you guys in front. Doesn't matter who. Yep.
ขากลับที่ทุกคนที่นั่งมารู้สึกได้ผ่อนคลายนะไม่เหมือนขามาครั้งแรก เพราะฉะนั้นขากลับจะบินตรงแล้วก็บินสูงกว่าเดิมเพราะต้องข้ามยอดเขาเหมือนขามานี่เราวิ่งอ้อมไปนิดหนึ่งเพื่อจะส่งให้เราลงไปถ่ายรูปพัก ครึ่งทางแต่ตอนนี้บินกลับตรงเลยนะครับ โอ้ทุกคนหน้าตาแจ่มใสยิ้มแย้มยิ้มแย้ม <laughs> รวมทั้งผมจอร์จด้วย สู้ๆ <laughs>
Forever young, or am I faking on the tip of my tongue? There's a sarcasm waiting for you.
นะครับตอนขากลับก็ให้ดูวิวทิวทัศน์สองข้างทางของเฮลิคอปเตอร์นะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับด้านหลังผมถ่ายไม่ได้ ไปหย่อนมือออกไปนอกหน้าต่างเขาก็ห้าม <laughs> ก็ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เงียบสงบนะครับแล้วก็ปลอดภัยสูง น่าเที่ยวนะครับผมที่มาที่นี่2 ครั้งแล้วมีเกาะเหนือกับเกาะใต้ผมไปเกาะเหนือครั้งแล้วลงมาเกาะใต้ครั้งนี้ ที่เกาะใต้แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับแต่ต้องมาช่วงฤดูร้อนนะครับ high season ถ้าเราหนาวเขาร้อนนะครับขั้วโลกใต้นี่จะร้อนขั้วโลกเหนือก็จะหนาวเพราะฉะนั้น เวลาเที่ยวที่นี่ high season ก็จะน่าจะ มีนาพฤษภาเนี่ยครับเมษามีนาพฤษภาน่าเที่ยวมากครับ ทุกคนสนใจก็ลองดู <laughs> ผมแนะนำได้ทุกคนผมว่าไปอีกก็ไปนะครับชอบ
Oh yeah, keep trying again. Zeros, everybody's trying to be heroes. When all they have to say to be okay is I don't know. And keep trying again. I'll keep shining over you all with your wings entwining. You better face the fall. Zero. Everybody's trying to be heroes. When all they have to say to be okay is I don't know. Are you okay? I'm not that sure.